นี่คือสามสิ่งที่มิมจะทำถ้ามิมจะเขียนใบลาออก อย่างแรกที่มิมจะทำคือการมองหาอาชีพใหม่นะ ซึ่งโดยส่วนตัวของมิมแล้วอะมิมทำงานประจำมาเกือบ ยี่สิบ ปีแล้วทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ย มิมไม่คิดที่จะกลับไปทำงานประจำอีกแล้ว เพราะทุกที่มันก็จะเจอเรื่องเดิมๆซ้ำๆกันแค่เหมือนกับเปลี่ยนสถานที่เท่านั้นเอง มิมอยากที่จะทำอาชีพฟรีแลนซ์เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องวางเส้นทางตัวเองให้ดี ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย อย่างที่สองก็คือการวางแผนการเงินนะภาระค่าใช้จ่ายที่เราจะต้องจ่ายในแต่ละเดือน เรา จะต้องเคลียร์หนี้ตรงไหนไหมนะ แล้วเราก็จะต้องใช้เงินกี่บาทในการ ใช้ชีวิตประจำวันให้ไม่ลำบากหรือว่าลำบากน้อยที่สุด ข้อที่สามคือจะจัดการงานที่เรารับผิดชอบอยู่ให้เรียบร้อย ให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้นะ ที่เหลือพอเราทำดีที่สุดแล้วที่เหลือคือปล่อยมาละ แล้ว เราออกแล้วก็คือจบเนาะ แต่ว่าในตอนที่เรายังทำอยู่ยังไม่เขียนใบลาออกเนี่ย เราก็ต้องจัดการงานให้ดีเตรียมเอกสารที่จะส่งมอบงานให้กับคนอื่น จะได้ไม่ต้องมีปัญหาตามหลังก็อีกอย่างก็คือเริ่มทยอยเก็บของเริ่มทำความสะอาดโต๊ะ เพราะว่าเวลาวันสุดท้ายที่เราทำงานมาถึงเนี่ยเราจะได้ไม่ต้องขนของเยอะออกแบบชิลๆสบายๆยิ้มแย้มแจ่มใสกันไปเลย และนี่ก็คือสามข้อที่มิมคิดว่ามิมจะต้องทำแน่ๆถ้ามิมจะเขียนใบลาออก และเพื่อนๆล่ะคะ ถ้าจะลาออกจะทำอะไรบ้าง